วันนี้มาพบกับประโยชน์ของลวดกรงไก่นะครับ พอเราผ่าตัวท่อเนี่ย แล้วก็ เราก็อัดปูนปิดเข้าไปถูกป่ะ ท่อไฟ คราวนี้มันจะต้องเอาลวดกรงไก่นะครับ มาวางปิดเนาะ ก่อนที่จะฉาบ เพื่อให้ตัวเนี้ยช่วยยึดไม่ให้มันแตกร้าวนะครับ ช่วยยึดไม่ให้แตกร้าว แต่ไหนๆทำละ ช่างผมก็เลยแถมให้ ก็ทำตรงทับหลังกับเสาเอ็นไปด้วยเลย ผมก็ มันราคามันไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ลวดกรงไก่ก็ ทำไปเถอะ หลายคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย แล้ว ลวดกรงไก่มันช่วยยังไง ไอ้ตัวตัวนี้ยิ่งเป็นเสาเอ็นกับทับหลังที่เป็นเหล็กนะ เคยเคยเห็นงานที่ใช้อิฐมวลเบาก่อป่ะ แต่ว่า เสาเอ็นกับทับหลังอ่ะใช้เป็นเหล็กกล่อง งานพวกนี้ทำเร็วนะครับ แต่ก่อนฉาบแม่งโคตรจำเป็นเลยนะ เพราะอะไร อิฐมวลเบาเนี่ยกับเหล็กหรืออิฐมวลเบากับปูนอะไรพวกนี้นะครับ มันเกิดจากมันเป็นคนละเนื้อกัน พอเป็นคนละเนื้อเนี่ยเวลามันยืดมันหดตัว เวลาอาคารมันเคลื่อนไหวเนี่ยมัน มันสั่น มันจะทำให้เกิดรอยร้าว รอย hair crack รอยแตกร้าวได้ตามแนวนี้นะครับ ยืดหดไม่เท่ากันเนาะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเหล็กนะ โอ้โห แม่งรู้เรื่องเลยนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใส่ลวดกรงไก่ไว้ ลวดกรงไก่ยังช่วยในกรณีที่ ฉาบปูนหนาๆ เราก็อัดลวดกรงไก่ไปก่อนชั้นหนึ่งฉาบบาง อัดอีกชั้นหนึ่งฉาบอย่างเงี้ยนะครับ รอแห้งฉาบไปทีละชั้นทีละชั้น ลวดกรงไก่ช่วยเกาะยึดได้ หลักการมันก็คือหลักการของคอนกรีตเสริมเหล็กนั่นแหละ อย่าลืมว่าปูนทรายมอร์ต้าที่เราใช้ฉาบมันไม่รับแรงดึงเนอะ ลวดกรงไก่ก็เลยเข้ามามีบทบาทนะครับ มาช่วยรับแรงดึงแทน แทนที่มันจะแคร็ก มันหด มันลัง ลวดกรงไก่ก็เข้ามาช่วย ก็ทำให้ ปูนเนี่ยสามารถที่จะรับแรงดึงได้มากขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ในสเกลที่เด็กลง อ่า ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ ตัวลวดกรงไก่ ยิ่งเป็นย้ำอีกทีนะ ยิ่งเป็น ผนังที่ ทับหลังกับเสาเอ็นเป็นเหล็กกล่อง โคตรต้องใส่นะจำเป็นอย่างมากเนาะ และอีกเอออีกตำแหน่งหนึ่งเลย เหนือวงกบประตูนะครับ ที่มีเสาเอ็นทับหลังแล้วเนี่ย ก็ใส่ทะแยงนะครับ เหนือวงกบประตู อันนั้นก็จำเป็นมากๆนะครับ